สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในช่อง Aaem Tarot Love Healing นะคะ เวลามาในช่องนี้ก็จะแบบ energy จะแบบโล่งๆโปร่งๆเบาสบายนิดนึงนะคะ <laughs> จะผิดกับอีกช่องหนึ่งนะ อีกช่องหนึ่งจะรู้สึกแบบจะเครียดนิดนึงนะคะ <laughs> สำหรับพลังงานช่องนี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างที่เรารู้กันจะเป็นเรื่องของการ healing ในเรื่องของความรักนะคะ ก็จะเป็น feel แบบสบายๆนะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ถ้าใครฟังแล้วชอบฟังแล้วใช่นะคะ ก็อย่าลืมสนับสนุนช่องเอมนะ แล้วก็อะไรอีก <laughs> เรามาเช็คพลังงานกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าเอมพูดอะไรที่มันผิดพลาดไปหรืออะไรยังไงอะค่ะ ก็ต้องขออภัยทุกๆท่านนะคะ ที่เวลาเข้ามารับชมรับฟังเอมในแต่ละคลิปนะคะ บางทีก็อาจจะมีตะกุกตะกักบ้าง อาจจะแบบฟังแล้วอาจจะรู้สึกอึดอัดบ้างในบางครั้งก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เอ็มขอเช็คสถานการณ์พลังงานนะคะ ของแต่ละท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้วันนี้หน่อยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีหัวข้อนะคะ เดี๋ยวให้ไพ่ขอเปิดไพ่ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวค่อยให้ไพ่เล่าหัวข้อเรากันนะคะ ขาขึ้นนะคะ พลังงานของคนที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะคะมองว่าคุณอยู่ในช่วงจังหวะของขาขึ้น อยู่ในช่วงจังหวะความสบายใจนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะค่อนข้างแบบทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็อึดอัดล่าช้าหรือเปล่า แม้แต่ในเรื่องของความรักก็ตามนะคะ ดูเหมือนไม่ได้ดั่งอกดั่งใจเลย เหมือนอยู่ในช่วงจังหวะขาขึ้นของคุณแล้วนะ ในเรื่องของความรักนะคะ อยู่ในช่วงจังหวะขาขึ้นของคุณแล้ว อาจจะแบบกำลังได้แบบ อาจจะมีแบบมีอะไรมากมายเข้ามาให้คุณได้ใจฟูช่วงนี้ได้ด้วยนะคะพลังงานวันนี้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาในวันนี้เป็นประมาณนี้นะ แล้วมาดูกันต่อเดี๋ยวมาเรื่องของความรักวันนี้เดี๋ยวเอ็มจะเปิดเป็นแบบ Celtic Cross นะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าไพ่จะบอกอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของความรักของทุกท่านที่มารับชมรับฟังในวันนี้นะ ความรักล้วนๆนะคะ <laughs> เป็นไง โอ้โห คนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้วันนี้ The Emperor ขึ้นมาใบแรกเลย คุณเป็นใครคะเนี่ย หรือคุณไปผ่านอะไรมามั่งคะเนี่ย อยู่ในจุดที่มีบารมีสูงมากๆ เป็นเจ้าของธุรกิจหรือหน้าที่การงานที่แบบมีความมั่นคงสูงมากๆเลยนะคะ มีท่านอยู่ในองค์กรอ่ะ ก็มองว่าคุณเป็นระดับตัวแบบต้นๆในองค์กรนะคะ ที่คนหลายๆคนให้การยอมรับนะคะ คุณมีบารมีมากๆเลยนะ เป็นใครคะเนี่ยเข้ามารับชมในวันนี้ เป็นเจ้าของธุรกิจต่างชาติต่างภาษานะคะถ้าอยู่ในองค์กรก็ต้องเป็นที่ยอมรับมากๆในองค์กร นะ แล้วก็เป็นคนที่ก็ค่อนข้างมีอีโก้พอสมควรนะคะ ใครจะมาอะไรฉันไม่ได้นะจ๊ะพลังงาน masculine สูงมากนะคะวันนี้ มองบอกว่าคุณเป็นคนแบบ มีความครบพร้อมนะหน้าที่การงานคุณดีมากจริงๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์โดดเด่น นะเป็นคนที่มีเสน่ห์โดดเด่นเก่งในเรื่องของเงิน เก่งในเรื่องของการเงินการงานหางานหาเงินเก่ง ด้วยนะคะแล้วก็สามารถจัดการงานได้ทุกอย่าง โอ้ เลิศนะ แล้วเดี๋ยวถ้าใครสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดนะ มีเกณฑ์ว่าเดี๋ยวจะมีทางเลือกตัวเลือกเข้ามาให้คุณได้เลือกด้วยนะคะ จากพลังงานความเป็นตัวตนของคุณน่ะ หรือบ่งบอกถึงความมีเสน่ห์มากๆนะความมีเสน่ห์ของคุณมากๆกำลังจะดึงดูดอะไรบางอย่างเข้ามานะคะหรือว่ากำลังจะมีทางเลือกตัวเลือกอะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณได้แบบได้เลือกหลากหลายเลยอะ7ถ้วยนะคะ เร็วๆนี้แล้วนะ ขอดูพื้นดวงคุณหน่อยเป็นไง คนที่เข้ามารับชมพลังงานในวันนี้ เป็นทั้งคนเก่งเป็นคนที่แบบว่าเมื่ออยู่กับสังคมอะค่ะก็อยู่ได้ดีแล้วก็ทำได้ดี เมื่ออยู่กับตัวเองก็อยู่ได้ดีเหมือนกันเป็นคนที่เป็นครูรุครูบาอาจารย์นะคะเป็นแบบเป็นครูบาอาจารย์จริงๆเลยนะคะแต่อยู่ในระดับแบบ เป็นระดับแบบขั้นแบบกำลังจะอยู่เป็นถึงระดับผอ.เลยหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยหรือท่านอยู่ในองค์กรบริษัทคุณอยู่ในตำแหน่งที่เป็นแบบหัวหน้าคนจำนวนมากๆคุณไม่ได้มีดีแค่แบบสั่งการ คุณไม่ได้แค่แบบเหมือนคุณสามารถแบบ คือคุณลงมือลงแรงทำให้เห็นได้ด้วยอะค่ะ คุณแบบไม่ใช่แค่มีประสบการณ์แล้วแบบฉันแบบสั่งอย่างเดียวนะแต่แบบเหมือนแบบว่าให้เห็นว่าคุณก็ลงมือลงแรงแล้วก็ทำให้ลูกน้องคุณอะเห็นได้ด้วย ว่าคุณลงมือทำแบบนี้แบบนี้นะเหมือนเป็นตัวอย่างที่ดีได้ด้วยอะค่ะ โอ้ดีมากๆเลยวันนี้ เป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างจะวางแผนนะคะ เป็นคนทำอะไรที่ค่อนข้างจะวางแผนรัดกุม โหคุณเป็นใครคะเนี่ยมารับชม ช่อง ของเอมได้ยังไงเอ่ย <laughs> ตกใจมากนะคะกับตั้งแต่พลังงานใบแรกแล้วนะ จริงๆนะคะคุณมีเดี๋ยวแบบให้เห็นว่าด้วยความเป็นตัวตนคุณความครบพร้อมอะค่ะ เดี๋ยวคุณจะมีทางเลือกตัวเลือกอะไรเข้ามาเยอะมากนะคะ มีคนที่จะเข้ามาสนใจคุณเยอะมากๆความเป็นเดวิลเข้ามานะ มองว่าคนที่เข้ามา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอ็มค่อยขยายเดวิลเดี๋ยวขอปิดไว้ก่อน คนแสดงว่าคนที่เข้ามาค่ะ สิ่งที่คุณไปดึงดูดเข้ามา ค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบ นะต้องแต่ว่าความเป็น Devil เนาะก็ต้องระมัดระวังนิดนึง หรืออาจจะเป็นยังเป็นคนที่เป็นเรื่องของวิบากกรรมในเรื่องของความรักได้ด้วยนะคะ ต่อให้คุณอยู่ในจุดที่สูงแค่ไหนอะด้วยความคุณมีแสงมาก คุณมีบารมีมาก คนอยากเข้ามาหาคุณมาก คุณอาจจะได้ไปเจอคนที่มีเสน่ห์รุนแรงมากๆ ความเป็น Devil เนาะคุณอาจจะได้ไปเจอคนที่มีเสน่ห์รุนแรงมากๆ แล้วก็มีทางเลือกตัวเลือกอะไรที่ทั้งเขาและคุณนะคะ เดี๋ยวเอ็มค่อยขยายอีกทีนะ เริ่มสนุกแล้ว เห็น7ถ้วยกับ Devil นี่เริ่มสนุกแล้วกับพลังงานความรักวันนี้ <laughs> คุณมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นใหม่อะไรจริงๆนะ แต่เหมือนว่ามันอยู่ในการแบบ เหมือนคุณจะต้องผ่านอีกวิบากกรรมหนึ่งก่อนหรือเปล่า คุณอาจจะต้องไปเคลียร์สำหรับคนโสดนะคะ คุณอาจจะต้องไปเคลียร์กับอะไรยังเป็นเรื่องของความรักอะไรบางอย่าง เหมือนการเริ่มต้นใหม่ๆของคุณนะคะ มันเลยยังมันอยู่ในไพ่ของตำแหน่งของปัญหาเนาะ เอ็มขอขยายเลยแล้วกัน เอ็มอยากพูดเลยอะเอ็มอยากเคลียร์เลย เหมือนก่อนหน้านี้คุณน่าจะไปผิดหวัง เลิกลากับอะไรบางอย่างมา แล้วเหมือนคุณอาจจะใจคุณลึกๆอะค่ะ เหมือนอาจจะยังไม่พร้อมที่กำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่นั่นแหละค่ะ <laughs> ไพ่เห็นในตำแหน่งในอนาคต ต่อให้คุณไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นว่าคุณเพิ่งจะผิดหวัง เพิ่งจะเสียใจ เพิ่งจะเลิกลา นะคะ มาก็ได้นะ แล้วคุณก็ค่อนข้างอยู่กับตัวเองได้ดี แล้วก็สิ่งที่ผ่านมาค่ะ มันหล่อหลอมให้คุณแบบค่อนข้างมีอีโก้ แล้วก็ มองคนออก คิดพิเคราะห์พิจารณาวางแผนมากๆ กับการที่จะเอาใครเข้ามาในชีวิต แต่อย่างที่บอกค่ะ ความเป็นคุณยังไงก็ยังจะไปดึง จะมีคนเข้ามาหาคุณแบบหลากหลายรูปแบบมากๆนะ จะยังมีคนเข้ามานะคะ ต่อให้คุณพยายามที่จะแบบ จะไม่สนก็ตามนะ ความคิดของคุณนะคะ คุณอยากได้คนที่แบบเป็นคนที่มีความพร้อมในเรื่องของสภาวะทางด้านทั้งจิตใจ แล้วก็ในทั้งทางกายภาพนะคะ ภายนอกด้วย ทั้งภายในและภายนอก คุณอยากได้คนที่มีความพร้อมอะไรมากๆแบบนั้นเนาะ แล้วก็ไพ่เห็นว่าที่ผ่านมาเหมือนคุณไปเดินจากกับอะไรบางอย่างมา แล้วคุณเหมือนแบบ กำลังรอการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะกำลังรอการเริ่มต้นใหม่ๆ แต่ทีนี้มันมีเดวิล7ถ้วยอะ ระวังเสน่ห์ของคุณแล้วก็ไปดึง เนี่ยค่ะ คุณยังมีเกณฑ์ว่ายังจะต้องได้เจอกับ แต่อย่างที่บอกมันเป็นช่วงขาขึ้นเนาะ พอเวลาช่วงขาขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรัก คุณมีเกณฑ์ว่าจะไปดึงแบบคนมาแบบหลากหลายรูปแบบมากๆ ที่จะเข้ามาหาคุณนะตอนนี้ แล้วมีเกณฑ์ว่าคนที่เข้ามาค่ะ พอเข้ามาแล้วอ่ะ ระวังจะ เป็นความรักที่ ยังเป็นวิบากกรรมในเรื่องของความรักอยู่นะ ให้คุณยังระมัดระวังนะ คนแบบนี้มัน คนประมาณนี้ยังวนเวียนในเรื่องของวิบากกรรมความรักคุณมีเกณฑ์ยังจะต้องได้เจออยู่นะคะ เดี๋ยวเอ็มขอขยาย Devil หน่อย ขอขยาย7ถ้วยก่อนละกันค่ะ เดี๋ยวจะมีทางเลือกตัวเลือกอะไรจริงๆเข้ามาให้คุณได้แบบเข้ามาให้คุณได้เลือกได้คัดสรรแต่เดี๋ยวคุณจะตัดสินใจได้นะ ขยายออกมาดีมากเลยนะคะเดี๋ยวคุณจะตัดสินใจได้คุณจะชัดเจนได้ว่าคุณจะต้องการสิ่งแบบไหนคุณต้องการคนแบบไหนที่เข้าอยู่ในชีวิตคุณ ขอขยาย Devil มีเกณฑ์ว่า เป็นคนเก่าวนกลับมาได้ด้วยนะ มองว่าเดี๋ยวจะมีทางเลือกตัวเลือกมีคนให้เข้ามาให้คุณได้เลือกเป็นโอกาสอะไรหลายๆอย่างจะมีความชัดเจนเข้ามาคุณจะตัดสินใจได้ว่าคุณจะเลือกใคร จะเลือกที่จะอยู่คนเดียวหรือเลือกที่จะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีแน่นอนคุณไปต่อแน่นอนแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่คุณพร้อมตัดมากๆนะคะแล้วเดี๋ยวบอกเลยว่าเดี๋ยวจะมาเข้ามาให้คุณแบบได้เห็นแบบหลากหลายมากๆหลากหลายพลังงานมากๆ เพราะว่าคุณมีความพร้อมคุณดูมีความพร้อมมากๆแล้วความพร้อมของคุณนะคะน่าจะไปดึงคนเหล่านี้เข้ามาแล้วก็มีเกณฑ์วนเก่าๆนะคะไพ่สามถ้วยเนาะการรียูเนียนนะคะหรืออาจจะเป็น หรืออีกในนึงค่ะคุณอาจจะได้ไปเจอบุคคลคนนี้ผ่านจากงานสังสรรค์งานกินเลี้ยง งานมึนเมาอะไรบางอย่างแล้วก็ทำให้ได้ไปเจอกันได้ด้วยนะคะขอขยายอีกสักหนึ่งใบ อาจจะได้ไปเจอกันถ้าแบบไม่ได้เป็นถ้าไม่ได้หมายถึงว่าเขาเป็นคนไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้นะแต่แบบหมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์ว่าจะได้ไปเจอจากงานปาร์ตี้งานสังสรรค์งานกินเลี้ยงอะไรบางอย่างนะคะเราเลยทำให้ได้เจอกัน ขออีกสักใบเจอแล้วเป็นยังไง <laughs> นะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะพอมันเจอกันในภาวะที่มันเป็น กลางคืน นอกจากเป็นงานเลี้ยงกินเลี้ยงแล้วคนคนนี้อาจจะยังโสดไม่สนิทนะคะความเป็นสามถ้วยเขาอาจจะมีบุคคลที่สามการเข้ามาของคนนี้ค่ะ เข้ามาเราก็ไม่ได้เต็มที่กับคุณนะต้องเตือนไว้ก่อน แต่มองว่าพลังงานของคุณอ่ะบารมีคุณสูงมากคุณมีความเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตมากๆแล้วก่อนหน้านี้คุณก็ เหมือนคุณก็ไปตัดอะไรอะไรที่ไม่ใช่ออกมาเยอะมากๆพอสมควรแล้ว แต่ว่าให้เห็นว่าคนเก่าๆหรือเป็นคนที่ ทั้งคนเก่าคนใหม่นะคะจะยังวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณอยู่ในเร็วๆนี้เดี๋ยวเห็นว่าจะกลับมานะแต่การเข้ามาของเขาอะค่ะความเป็นเดวิลศีลไม่เสมอกันสามถ้วยขยายมีเกณฑ์เป็นรักสามเศร้าไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวความเป็นห้าเหรียญการเข้ามาของเขา มันไม่ได้มาแล้วตอบโจทย์ในชีวิตในจิตใจคุณเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อจะดูแลคุณได้ เพราะเหมือนว่าคุณน่ะอยู่ในจุดที่ดูแลตัวเองได้แล้ว คุณอยู่ในจุดที่ไม่ต้องหวังพึ่งพาใคร คนเหล่านี้ค่ะ เลยอยากเข้ามา กอบโกย เอาพลังงานคุณไป เพราะฉะนั้นระมัดระวังนะคะ เพราะคุณค่อนข้างจะมีความพร้อมในตัวเองมากๆอยู่ในจุดที่สูงมากๆ มีความพร้อมมากๆ เป็นคนที่ต้องดูแลผู้อื่นด้วยซ้ำไป แล้วคนแบบนี้ค่ะ เหมือนต้องการได้พลังงานของคุณน่ะ เหมือนจะมาดึงเอาพลังงานของคุณไป เพราะฉะนั้นระวังนะคะ ความรักแบบนี้ให้ระมัดระวังให้ดี เดี๋ยวขอขยาย8ดาบหน่อยนะคะ <laughs> ทุกคน <laughs> ความเป็น8ดาบอะค่ะ เราขยายด้วย2เหรียญ2เหรียญคือการวนกลับ ความรักที่เป็นความสัมพันธ์ที่มัน ไปข้างหน้าก็ไปไม่ได้ ถอยหลังก็ถอยไม่ได้ มัน ติดอึดอัดแล้วก่อนหน้านี้มันถอยจากกันมาแล้วด้วย มันเกิดการแบบ ต่างคนต่างไปมาแล้วด้วยอ่ะ มันมีเกณฑ์ว่าคนแบบนี้กำลังจะวนกลับมาจริงๆนะ เพราะว่าพลังงานของคุณตอนนี้มันดีมากๆ พลังงานของคุณมันไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครอะค่ะ คุณอยู่ได้ด้วยตนเองอะ แล้วคุณก็ทั้งมีบารมี ทั้งมีเสน่ห์ ทั้งอยู่ได้ด้วยตนเอง ทำอะไรก็ค่อนข้างมีการวางแผน นะ คุณอย่าลืมความคิดที่ความมุ่งหวังที่คุณตั้งใจไว้นะ ว่าคุณต้องการคนแบบไหนนะคะ แล้วความเป็น2เหรียญน่ะ เวลาการวนกลับมา อย่าลืมว่าคนคนนี้เวลาการกลับมาของเขาก่อนหน้านี้เขาเคยทำกับคุณไว้ยังไง การกลับมาของเขายังจะเป็นคนเช่นนั้นอยู่เสมอ จริงๆด้วยอยากกลับมานะคะ ขออีกใบ มีเกณฑ์ว่าเป็นถึง2พลังงานนะคะ 1 จะมีถึง2คนเข้ามาให้คุณได้เลือก หรืออาจจะมีแบบหลายคนเลยแหละ เข้ามาให้คุณเลือก แต่เดี๋ยวคุณจะชัดเจนในตัวเองค่ะ ด้วยความพร้อม ด้วยความคุณผ่านประสบการณ์ ด้วยความเจออะไรมาเยอะ พลังงานช่วงนี้คนอยากจะเข้ามาหาคุณเยอะมาก เพื่ออยากจะดึงอะไรบางอย่างในตัวคุณไป เพราะเห็นคุณมีความครบพร้อมมากๆ พอเวลาเรามีความครบพร้อมมากๆค่ะ เราเลยเป็นจุดดึงดูดนะ เราเลยเป็นจุดดึงดูด ทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่นะคะ จะเข้ามา มองว่าไม่มีต่ำกว่า1คนแน่นอน มีเกณฑ์ว่า มีให้เห็นถึงประมาณ2คนได้เลยนะคะ หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะ เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีๆนะ คุณมีคนของคุณอยู่ แต่ถ้าเข้ามาทั้งหมดแล้วไม่ใช่ ตัดทิ้งได้เลย เพราะคุณพร้อมตัดทิ้งอยู่แล้ว ไพ่เห็นแบบนั้นนะคะ ถ้ามาดึงพลังงานคุณทำให้คุณแบบลดบารมี ลดความอะไรตัวตนคุณไป คุณตัดทิ้งได้เลยค่ะ นะคะ แต่พลังงานวันนี้เอ็มไม่ห่วงเลย แต่ห่วงตรงที่คุณพอพร้อมมากๆ คนเลยแบบ อยากได้คุณอะแล้วก็ได้มาแล้วก็แบบเหมือนอยากจะมาใช้ประโยชน์จากตัวคุณนะคะ นะ ให้ระมัดระวังดีๆ คนที่เข้ามาตอนเนี้ย เหมือนเข้ามาแล้วก็อยากใช้ประโยชน์จากตัวคุณนะคะ เพราะคุณมีความครบพร้อมจริงๆ เพราะคุณอยู่ในช่วงขาขึ้น เสน่ห์ของคุณรุนแรงนะคะ ช่วงนี้นะ บอกเลยนะ ขอคำแนะนำจากไพ่สัก5ใบนะคะ ความรักช่วงนี้ แต่ขอดูคนที่เข้ามาดีกว่าเนาะ ขอดูคนที่เข้ามาค่ะ เป็นลักษณะแบบไหน เป็นยังไง เข้ามาแล้วความสัมพันธ์จะไปในรูปแบบไหน เอาจบกันที่5ใบนี้เลย เดี๋ยวให้จบกันที่5ใบนี้เลยนะคะขอดู5ใบนะ เห็นไหมคะ แน่นอนเสน่ห์ของคุณช่วงนี้รุนแรง แล้วการเข้ามามีเกณฑ์นะ ระมัดระวังให้ดี การเข้ามาแล้วจะเข้ามาเป็นในเรื่องของ ความลับ เปิดเผยความสัมพันธ์ไม่ได้ จะมีคนแบบนี้เข้ามาด้วยนะ เข้ามาแล้วตัดเลยนะคะ <laughs> โอ้แต่ไม่เป็นห่วงเลยค่ะ เอ็มไม่เป็นห่วงเลยนะ มองว่าตอนนี้เสน่ห์คุณแรงอะ เห็นไหม แล้วเสน่ห์คุณดึงดูดด้วยตัวตนคุณมีความครบพร้อมมากๆ แล้วไพ่เหมือนขึ้นมาบอกอีกว่าคุณน่ะ พอจากความครบพร้อมของคุณนะคะ เสน่ห์คุณดึงดูดมากๆเลยนะคะ เหมือนคุณจะได้ในทิศทางแบบที่คุณต้องการอ่ะ คุณอยากได้แบบไหนล่ะ ณ ช่วงเนี้ย 6ไม้เท้านะคะ ไพ่ของชัยชนะนะ เราเป็นยังไงต่อคะ ในเรื่องของความรัก มีเกณฑ์ว่าคนเก่าๆจริงๆนะคะ จะมีการวนกลับมาด้วยนะคะ คนที่เคยทำให้คุณอยู่แบบในเรื่องของความผิดหวังความเสียใจอะไรแบบเนี้ย คนที่ทำให้คุณอึดอัดนะคะ มีเกณฑ์แบบจะวนกลับมา เห็นไหม <laughs> พูดไม่ทันขาดคำ เหมือนวันนี้ไพ่จะมาเตือนนะคะ นะ ไพ่มาเตือนนะ ระวังคุณจะโดนดึงพลังงานนะ อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ๆกับคุณนะคะ แต่การกลับมามันจะยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังต้องทุ่มเทแล้วมันเหนื่อยนะคะ และการกลับมามันเป็นเด็กถือไม้เท้าอ่ะ มันยังไม่มีความมั่นคงชัดเจนอะไรมากขนาดนั้น นะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่คุณคิดถึง เป็นคนที่คุณอยากได้ เป็นคนที่คุณแบบ ยังโหยหาเขาอยู่เสมอนะ ก็ให้มีเกณฑ์ว่าคนคนนี้จะกลับมานะคะ อาจจะได้มีการเริ่มต้นอะไรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นเหมือนมันเป็นการเริ่มต้นกันใหม่ๆอีกครั้งนึง แต่ระวังนะ มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เหมือนจะต้องทุ่มเทอะค่ะ มันเหมือนจะต้องเหนื่อยเนาะ นะคะ ไพ่เห็นยังต้องเหนื่อยอยู่นะ กับความสัมพันธ์ในวันนี้นะ แล้วก็เสน่ห์ของคุณรุนแรงมากๆ ความครบพร้อมของคุณบารมีของคุณนะคะ ไปอยู่ในจุดที่ดีมากๆ คนเหล่านี้เลยอยากกลับมานะคะ ทั้งคนใหม่คนเก่าเลยอยากได้คุณ บอกเลย เพราะคุณพร้อมอ่ะ เขาอยากจะมาแบบ เขาอยากจะมาใช้พลังงานคุณอ่ะ เขาอยากจะแบบ โอ๊ย ฉันแบบหาคนแบบนี้ยากอ่ะ ฉันอยากเอาคนแบบนี้แบบเข้ามาอยู่ แบบอยากมีพลังงานแบบนี้ดีๆแบบนี้อยู่ในชีวิตฉันอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังนะ พลังงานคุณดีจริงๆนะคะ บารมีคุณแบบครบพร้อม คุณผ่านอะไรมาเยอะ คุณแบบ ยืนได้ด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครเลยอ่ะ นั่นแหละ คนแบบคนไม่ดีไม่ดีอะ <laughs> อยากเข้ามา ระมัดระวังค่ะระมัดระวังคนเก่าๆที่เคยทำกับคุณไม่ดีก็จะมีเกณฑ์กลับเข้ามาด้วย ขอคำแนะนำนะคะจากไพ่ Oracle อีกสัก3ใบนะ นะ Deep Knowing นะคะ บอกเลยว่า ต่อให้เข้ามาคุณมีภูมิปัญญาคุณมีความรู้จริงๆเหมือนคุณจะใช้ภูมิปัญญาอะไรบางอย่างของคุณในการแก้ไขสถานการณ์ต่อให้คนเหล่านี้เข้ามาก็จริงนะ เหมือนคุณเข้ามาแล้วคุณรับรู้อะค่ะ เรามองว่าคุณแบบเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง ในความเป็นไปของโลกใบนี้แล้วก็ต่อให้เข้ามาจริงๆหรือต่อให้เข้าแบบ คุณอาจจะมีความเมตตากรุณาในการที่จะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่จะต้องเคลียร์กันแต่คุณจะอยู่ในมุมมองของคุณที่ คุณเข้าใจว่าจะต้องไปนี้ทางไหนเรารู้อย่างลึกซึ้งด้วยนะคะ ต่อให้เข้ามาก็มีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะไม่ได้ปฏิเสธเขา แต่คุณจะมีความเข้าใจอะไรบางอย่างอย่างลึกซึ้งโดยที่ไม่ทำให้ตัวคุณจะต้องเป็นทุกข์ จะต้องทุกข์จากสิ่งที่ คือเหมือนคุณเข้าใจในความเป็นไปของโลกใบนี้ค่ะ ความเข้าใจในเรื่องของความรักอย่างถ่องแท้เข้าใจในเรื่องความเป็นไปของในโลกใบนี้ มาด้านจิตวิญญาณได้ยังไงเนี่ย <laughs> พยายามจะไม่พูดถึงด้านจิตวิญญาณนะคะ Why ทำไม ก่อนหน้านี้ ถ้าคุณมีคำถามจากคนเก่าๆว่าทำไมเขาถึงทำกับคุณแบบนั้นทำไมเขาถึงทำกับคุณแบบนี้หรือมันมีอะไรบางอย่างที่ยังค้างคาใจอยู่เหมือนคุณจะได้คำตอบ นะคะคุณกำลังจะได้คำตอบนะ คุณกำลังจะได้คำตอบจากอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะกับความสัมพันธ์เพราะว่า ไพ่เห็นว่าก่อนคุณมีความจริงๆคุณมีความรู้ความเข้าใจอะไรบางอย่างมากๆแล้วแหละ เข้าใจมากๆ ตื่นรู้แล้วเข้าใจแล้ว แต่อาจมันเหมือนมันจะอาจจะยิ่งกระจ่างแจ้งกระจ่างชัดเมื่อคนคนนี้กลับเข้ามาหรือมีทางเลือกอะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณได้มีการแบบ ตัดสินใจเลือกนะคะ นะมันอาจจะมีแบบ มีทั้งคนเก่าคนใหม่เข้ามาแล้วทำให้คุณแบบได้เห็นทำให้คุณได้รู้ทำให้คุณรู้แล้วว่าทำไมถึงต้องเป็นคนนี้ทำไมถึง คนนี้กลับมาเพื่อให้คุณได้รู้อะไร เพิ่มขึ้นเข้าไปอีกตื่นรู้มากขึ้นไปอีกนะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะ By the book นะคะ เหมือนคุณเป็นคนที่ คุณรู้ตัวค่ะ ว่าสิ่งที่ต้องการจริง ๆ ความรักในแบบทิศทางที่คุณต้องการจริง ๆ คือแบบไหน แสดงว่าคนที่เข้ามารับชมรับฟังในพลังงานวันนี้ค่ะ เป็นคนที่ เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตมากๆ เข้าใจในด้านของความรัก เข้าใจในเรื่องของสิ่งเป็นไปของวัฏจักรของชีวิตมากๆนะคะ แล้วคุณก็รู้ชัดเจนจริง ๆ ว่าคุณต้องการในความรักแบบไหน แต่การที่พลังงานเหล่านี้ที่เข้ามา เพราะเนื่องจากว่าคุณไม่ได้ต้องการพึ่งพาใครแล้ว แล้วคุณรู้ตัวมากๆแล้วว่าคุณต้องการสิ่งไหนเข้ามาในชีวิตของคุณจริง ๆ คนแบบนี้เลยเหมือนเป็นการกระตุ้นเขาอะค่ะ เลยทำให้คุณแบบเหมือนมีแรงดึงดูดสูง เลยอยากกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ถ้ายังไงก็ มองว่าเดี๋ยวการกลับเข้ามาครั้งนี้เหมือนคุณจะได้เห็นอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะคะแล้วแน่นอนอะไรที่มันใช่ คุณไปต่ออะไรที่ไม่ใช่ คุณเคลียร์จบได้แบบสบายๆด้วยนะคะไพ่เอ็มเห็นในลักษณะแบบนั้นนะ อาจจะมีเข้ามาทำให้คุณอึดอัด เพราะว่าไพ่สรุปยังเป็นแปดดาบอยู่เนาะ ยังมีเรื่องของความอึดอัดอะไรบางอย่างนะคะ ให้คุณได้เห็น แต่เอ็มเห็นตามหน้าไพ่ตามพื้นดวง และตามที่ไพ่ขยายใน7ถ้วยเมื่อกี้ความเป็นหนึ่งดาบ ยังไงคุณเหมือนรู้ชัดแน่นอนนะคะว่าคุณสิ่งไหนที่มันใช่สำหรับคุณ สิ่งไหนที่ไม่ใช่สำหรับคุณ คุณสามารถตัดอะไรได้แบบ ได้อย่างเด็ดขาดมากๆอ่ะเอมเห็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็สำหรับพลังงานวันนี้นะคะ ความรักในวันนี้นะ ใครที่ชอบใครที่ใช่นะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนช่องแม่หมอเอมกันด้วยนะคะ เอมจะได้มีกำลังจิตกำลังใจนะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ อาจจะพูดไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะวันนี้นะ คอแห้งเสียงแห้งหมดเลยนะคะ <laughs> ก็ขอตัวไปก่อนค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ